ถอยหลังเกิด ไม่เอา
เอ้า
ถ้าต้องทำแบบนี้ไม่ต้องทำแบบนี้นะ
โอ้โห รถมันหมุนอย่างนี้เนี่ยมันจะพังเอานะพี่ที โอ้โห ฉันไลฟ์ถูกเพจปะเนี่ย เช็คก่อน นี่ออยกำลังไลฟ์ในเพจ TP อยู่ปะคะ โอเคไลฟ์ถูก ใช่ใช่คุณคาเมลขอบคุณนะคะ ใช่ค่ะคุณสกายขอบคุณค่ะใช่ค่ะคุณโบ ฝนจะตกแล้วค่ะทางนี้น่าจะไม่ตกนะ วันนี้ออกมาได้เร็วเพราะว่าแดดร่มเร็ว แต่ก็แอบร้อนนิดนึงนะ คุณศิริยาสวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปใกล้ๆ พี่วาค่ะ
ไม่
อะไรนะคะ
ตัวทำไม่สีบลู
พี่วาขับบึ้นบึ้นสีบลู แล้วน้องพี่ทีพี่พีอะครับ
พี่กับมึงไม่สีไว้
สีเรด รถของไอวาสีรถของอัญญาสีอะไรคะ สีกรีนแล้วของพิธีครับ
มีไว้
สีไวท์ แหม อยู่ได้จังหวะที่แบบว่าอีกนิดนึงโดนแดดแล้วนะ แล้วก็ไม่มีใครคิดจะขยับเลยนะลูก มานั่งรถเล่นเฉยๆจริงๆ ไอวานั่งลงลูก <laughs> อัญญาชอบฟังเพลง
มันไม่ได้ขับรถแล้ว
เอาขับสิครับลูก อ่ะ
ไม่อยากกินผัก
โอเค one two three อ่ะไม่มาล่ะ
ไม่ทำอะไรอ่ะมันจะไปอยู่
คุณพิมพ์สุดาบอกว่าอยุธยาฝนตกนะคะ เป็นรถสปอร์ตที่ขับได้ต้มเตี้ยมมาก เอ้าถอยสิครับลูก โอ้คุณไรเนี่ย คุณอารยาคุณแก้วคุณส่งมา 1,200 ดวงขอบคุณนะคะ
โอ้ ไม่ว่าจะทางนี้
ป้าปุ๊กถึงบ้านหรือยังน่าจะถึงบ้านเขาแล้วแหละแต่ไม่ใช่ถึงบ้านเรานะ อ๋อโอเค
อะไรอ่ะ
ทุกคนหลบนะเดี๋ยวนะโบจะออกไปซื้อของนะ ระวังรถนะคะ คุณอุดมพรส่งมา18ดวงขอบคุณนะคะ โบเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่สามารถออกจากรูนี้ได้เลย
นี่ไงรถของจริงของมีรถนะพวกเหมือน
เออสีแดงเหมือนกันใช่ไหม
แต่จริงๆแล้วรถนั้นที่มันเป็นรถสปอร์ตเป็นรถสปอร์ต
มาหน่อยส่งมา10ดวงขอบคุณค่ะ อุ้ยใครเป็นคนปล่อยพลังปิดประตูเนี่ย ไม่มีเหรอแล้วทำไมมันปิดได้อ่ะ อ๋อไอวานี่เอง อ๋อไอวาปล่อยพลังนี่เอง คุณแก้วกันดาส่งมา 1,000 ดวงขอบคุณนะคะ เอ้ยน้องพีระวังชนน้องลูกเดี๋ยวน้องจะโอ้ยถอยถอยถอยหน่อยมันหนีบขาน้องลูก อัญญาแล้วหนูไปยุ่งกับรถพี่ทำไมหนูออกมาลูกมา หนูมานั่งรถตัวเองสิคะ <laughs> พี่วารีบปิดประตูรถเลย เอ้ามีการไล่เจ้าของรถจากรถอ๋อเปลี่ยนคันกันโอเค มันร้อนมันร้อนดึงถอยหลังถูกแล้วลูกมันร้อน ที่มันมียืนอยู่มันร้อนเนี่ยพี่ฟ้าดึงหลบแดดให้ลูก เสื้อผ้าเด็กๆยี่ห้อ The Land of Wawa ค่ะ ระวังลูก ชนแล้วครับ
ตอนนี้รถของน้องพี่กับพี่เทียนชนด้วยกันเขาไม่ใช่ชนหลัง
หนูขับชนบ่อยๆเดี๋ยวรถไม่สวยนะ
มามีช่วยกับพี่หน่อยช่วยกับรถ ไม่เป็นไรพี่จินไม่ได้ค่ะ
อ้าวทำยังไงอ่ะหนูก็หักพวงมาลัยอย่างนี้สิลูกอ่ะค่อยๆไปมันพ้นไหมอ่ะเดินหน้าสิครับ เออ
ไม่เอาแล้วอยากไปตรงนั้นไปใกล้ๆ
ก็ใช่ไงหนูก็ไปก่อนเดินขับหมุนอย่างนี้แล้วก็ตรงขึ้นไปก่อน ตรงขึ้นไป แล้วก็อย่างนี้
พี่คะพี่จะไปเที่ยวแล้ว
ตรงหรือยังตรงแล้วหยุดหยุดถอย ถอยสิ เออถอยตรงๆนะจับพวงมาลัยตรงๆ เออนั่นแหละลูก โอเคยังหยุดได้แล้วชนชน เออโอเคไหม แค่นี้เอง ทำไมน้องพี่ใส่สายสิญจน์น้องพี่ใส่สิญจน์เพราะว่า ตอนไปทำบุญที่วัดสะเกต นานละ พระท่านใส่ให้ พิธีระวังชนรถพ่อนะครับ คุณลักกี้ส่งมา10 ดวง
มันทำให้มันยาว มาแบบมีแก๊สอันใหญ่อันใหญ่โดนที่ไปไม่ดูไม่ได้
ได้สิพิธีถอยก่อน พิธีหักพวงมาลัยมาทางขวา เออนั่นแหละลูกแล้วก็หยุดแล้วก็หักไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ตรงขึ้นไปนั่นแหละลูก เห็นไหม อ๋อพี่เขาเข้ารถไม่ได้พี่วาเข้ารถไม่ได้ลูก
แม่เลยกับรถพี่ที
แล้วพิธีเป็นไร มามีว่าเราเลิกขับรถไหมเรามีปัญหาในการขับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไอ้คนนี้จะเข้าตรงไหนคนนี้จะออกตรงนี้ แล้วเรายุ่งอะไรกับเขาเนี่ยไอ้ว่าง <laughs> จะเปลี่ยนอีกแล้ว <laughs> วุ่นวายละ ไก่แค่รถเนี่ยอ้าวแล้วคนนั้นเขาเป็นอะไรอีกอะ